สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณใน 1-30 กันยา เรามาดูกันซิว่างานเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไร มีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ดูไว้เป็น guideline วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว ดูแบบไทยได้ ดูแบบตะวันตกก็ได้ หรือถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกัน มีข่าวดีอะไรทำให้คุณน่ายินดีจ้ะ มากันที่ราศีตุลค่ะ 3 ถ้วย อดีตที่ผ่านมาเป็น 4 ดาบเลยนะ 4 ดาบ 4 ดาบ ระวังการเจ็บป่วยการล้มหมอนนอนเสื่อชีวิตไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในอดีต แต่ปัจจุบันมี 3 ถ้วยเรื่องที่น่ายินดี คุณอาจจะ ได้คนรักที่ดีหรือได้คนอุปถัมภ์ค้ำชูที่ดี มีความรักครั้งใหม่เหรอจ๊ะ มีความรักครั้งใหม่หรือเปล่าตุลอ่ะมา มีลูกค้าเก่าๆกลับมาทำให้คุณน่ายินดีหรือเปล่า ลูกค้าเก่าลูกค้าที่เคยสั่งของเคยทำงานร่วมกับเรา ราศีตุลการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆไพ่ใบแรกเป็น3ถ้วย บอกแล้วมีเรื่องที่น่ายินดี <laughs> การเฉลิมฉลอง ความรู้สึกที่มันเบิกบานใจ หรือการได้พบปะเพื่อนฝูงญาติมิตร หรือการผ่อนคลายอารมณ์ความตึงเครียด รู้สึกว่าบรรยากาศมันน่าอภิรมย์กว่าเดิมนะคะ บางคนได้เจอเพื่อน บางคนได้ของฝันของฝากของถูกใจ นะจ๊ะ การงานเนี่ยนะคะ ได้ทำงานด้วยความสบายใจมากขึ้นไม่กดดันมากนักนะคะ หรืออาจจะเจอคนที่มีชะตาที่สอดคล้องต้องกัน การทำงานค่อนข้างราบรื่นดี เพื่อนร่วมงานมีโอกาสได้โครงการใหม่ๆ หรือมีสิ่งที่น่าพอใจ มันเป็นช่วงเวลาที่ดี บางคนเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ ทำงานที่คุณชอบ มีความเพลิดเพลินเจริญใจ ได้พบปะผู้คนได้ไอเดียใหม่ๆ มันดี มันดีนะคะ เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลอง เป็นไพ่ของช่วงเวลาดีๆกับชีวิต เงินล่ะ การเงินก็มีสัญญาณการเงินที่ดีเข้ามาแล้วค่ะ จะยังมีโอกาสได้เงินพิเศษ หรือถ้าทำการค้าขาย ทำมาค้าขายเนี่ยก็ได้รับผลตอบแทน นะคะ ที่เหมาะสมอยู่ เหนื่อยแล้วได้ตังค์อ่ะ เหนื่อยแล้วได้ตังค์นะคะ คุณน่ะกังวลใจอาจจะเป็นกังวลใจอยู่กับท่ามกลางปัญหามากมายในเรื่องของการเงินและรับรายจ่าย แต่ว่ามันก็จะมีข่าวดีโชคและโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามา ทำให้คุณได้รื่นเริงใจอะไรประมาณนั้น การเงินยังคงไปได้อยู่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าที่หายไปหรือบางคนอาจจะขายของเก่าสิ่งเก่าๆ เจ้าที่แรงไหว้เจ้าที่หน่อยนะที่บ้านเจ้าที่ค่อนข้างแรง นะคะ บรรยากาศที่น่าภิรมย์ น่าภิรมย์ยินดี หรือว่าบางทีคุณจะรู้สึกว่าการทุ่มเทการทำงานอะไรไปอ่ะด้วยระยะเวลานานๆ มันก็ทำให้คุณได้ผลสำเร็จมาในปัจจุบันนะคะ แต่มันมีเรื่องเบื่อๆในๆนิดหน่อยค่ะ ที่ผ่านมามันมีสี่ดาบสี่ถ้วย ก็ปล่อยวาง รู้จักปล่อยวางให้เป็นในเรื่องต่างๆ หรือตอนนี้คุณมีไอเดีย คุณเริ่มมีรายได้พิเศษมาอีกหนึ่งทางแล้ว การทำงานในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่รัก เหมือนทำงานอย่างมีความสุขประมาณนั้น เงินก็ค่อยๆเข้ามานะคะ ค่อยๆกระเตื้อง แล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ มันไพ่มันดีหมดเลยนะ ความรักก็เหมือนกัน ความรักมีรักเข้ามาไหม คุณอาจจะได้มีเด็กเข้ามารักเข้ามาชอบเด็กไหมถึงบุตรหลานบริวารลูกหลานบรรยากาศสดชื่น หรือมีคนมาจีบคุณหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> ต้นมีใครมาจีบไหมคะ มีคนมาจีบไหม แต่ว่า ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกเริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกดีๆในเรื่องของความรักมันเกิดขึ้นน่ะ ถ้าคุณคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์บางครั้งอาจจะมองถึงการรักของคนเก่าๆก็ได้นะ ความผูกพันหรือเป็นความรักของคนเก่าๆ คนที่เคยเลิกไปแล้วด้วยความจำเป็น หรือทำให้คุณคิดมากคุณอาจจะปล่อยวางได้มากขึ้นก็ตาม เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ การอดทนรออะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคนเก่า ถ้าคนใหม่เข้ามาก็ให้โอกาสเขาหน่อยละกัน มันจะสามารถพัฒนาและมองกันไปได้นานๆ ส่วนคนเก่ายังมีการปรับตัว ยังมีความอะไรอาวรณ์ อาจจะมองความรักเป็นสิ่งที่สวยงามมากขึ้น ไม่ได้มองถึงความเกลียดชัง หรือไม่ได้มองข้อดีข้อเด่น ข้อด้อยต่อกันและกัน อาจจะวางบางสิ่งลงแล้วมองใหม่ก็ได้ โอเคไหม คนโสด มาดูคนโสดกัน คนโสดเป็นยังไง คนโสด คนเก่าก็มีความสุขกับครอบครัวนะ ครอบครัวเป็นสิ่งที่อบอุ่นค่ะ คนโสดจะมีใครใหม่ๆเข้ามาใช่ จะมีเด็กเข้ามานะคะ แต่ยังมองถึงสถานะไม่ชัดเจนมากมาย แต่มีเรื่องที่น่ายินดี อาจจะได้คนที่ สอดคล้องต้องกัน คุณเป็นคนฉลาดแหละ คุณจะรู้ว่าการอยู่ตรงไหน การเลือกใครสัญชาตญาณคุณดีนะ บางคนอาจจะได้กลับมารวมตัวกันพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาตินะจ๊ะ คนโสด มีคนเข้ามา เลือกเอา แม่เจ้า เอามาใหม่ดิ มีคนเข้ามาเลือกเอา อ่ะ มาดูกัน คนที่สถานะไม่ชัดเจนล่ะ จะชัดเจนขึ้นไหมตุล ให้อาจารย์หล่นไปเดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ สถานะไม่ชัดเจนยังคงเป็นสถานะที่คุณจะต้องประคับประคองหรือการลืม หันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แล้วเดินไปข้างหน้า The Tower สถานะไม่ชัดเจนมันชัดเจนว่าเราสองคนอาจจะยังไม่สามารถประคับประคองความสัมพันธ์นั้นได้ค่ะ คงไม่มีสถานะสิ่งที่มีให้เห็นอาจจะเป็นความรู้สึกว่าเราไม่ควรอยู่ตรงนี้อาจจะต้องจบกัน กับสถานะที่เป็นอยู่นะจ๊ะ รักสามเศร้าโอ้โห รักซ้อนมีความหึงหวงค่ะมีการกลับมาของคนเก่าคนเดิมๆชีวิตคุณจะชื่นมื่นคนเก่าๆทำให้คุณมีความสุข Strength นั่นไง คือรักซ้อนนะ มันมีคนเก่าคนใหม่วนเวียนกันยุ่งเหยิงไปหมดมาแหละมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขใครบางคนที่หายไปจะกลับมา อาจจะมีเรื่องผิดใจกันเรื่องไม่เข้าใจกันมองถึงความหึงหวง มองถึงความต้องการกดดันให้อีกฝ่ายเป็นไปอย่างที่ตัวเองต้องการ แต่มันมองถึงความสุข คุณจะได้มีความสุข อีกครั้ง สิ่งที่น่ายินดีการกลับมาความรักที่คุณรู้สึกยึดติดไว้กับคนเก่าๆที่เรารู้สึกว่ามัน บางคนนะคนเก่านะ มันเลิกกันไปแล้วเป็นรักสามเศร้ามันหรือเป็นรักที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะเขาอาจจะไม่มีคนอื่นเราไม่มีคนอื่นแต่มันด้วยภาวะ ด้วยเศรษฐกิจด้วยความจำเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องแยกจากกันสุดท้ายก็จะได้กลับมาเหมือนเดิมเพราะเรายังมีบุญมีกรรมอยู่ด้วยกันอยู่นะจ๊ะ อ่ะไพ่แนะนำเรื่องเงินหนึ่งใบ เรื่องเงินค่ะ ก็ มันมีโอกาสของการขยับขยายเราโอกาสของการเงินมีเม็ดเงินเข้ามาแต่รอสักนิดหนึ่งงาน ค่อนข้างเหนื่อยไปแหละอาจจะไม่ได้สุขสมอารมณ์หมายเหมือนที่คิดแต่ว่าดีขึ้นมันดีขึ้น มันเหนื่อยแต่มันได้ผลคุ้มค่าให้รอสักหน่อยแต่ในความรู้สึกของคุณมันอาจจะไม่คุ้มค่าเลยเหนื่อยต้องเยอะแต่ไม่ได้อะไรอะไรประมาณนี้ ความรัก Five of Pentacles คุณกำลังวิ่งตามความรักอะไรอยู่หรือเปล่า กำลังค้นหาตัวเองค้นหาความรักค้นหาคนที่จากไป หรือรอใครบางคนถ้าคุณรอใครบางคนในเรื่องของความรัก คนคนนั้นก็จะกลับมาค่ะ มองถึงการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แต่ปัญหาและอุปสรรคยังมีให้เห็นยังไม่ง่ายต่อการกลับมาที่จะรื่นรมสุขสมขนาดนั้นแต่มันเป็นปัญหาที่แก้ไปทีละเปราะแล้วกันมันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โต ถ้าคุณรู้สึกผิดใจกันไม่เข้าใจกันก็ลองทบทวนดูว่าไอ้ปัญหานั้นคืออะไร ถ้าคุณรู้ถึงปัญหา คุณจะแก้ปัญหานั้นได้ ก็วางบางสิ่งบางอย่างลงบ้างอาจจะเป็นการยึดติด อาจจะเป็นอารมณ์หึงหวงอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณที่มากเกินไปอะไรก็ตามที่มันมากไปมันก็ไม่ดีนะจ๊ะ เซนส์คุณบอกอะไรคุณอยู่นะจ๊ะคุณกำลังตัดสินใจเรื่องอะไรความรักเหรอ บางคนอาจจะมองถึงความรักตุลคุณอาจจะมองว่าปล่อยวางมันมั่งก็ได้ไม่ต้องไปยึดติดมันขนาดนั้นคุณจะ เขาเรียกว่าเติบโตในความรักหรือมองใหม่ในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้น มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจกว่าการที่คุณไปยึดติดเรื่องความรักว่าต้องอย่างนู้นสี่อย่างนี้สี่อย่างนั้นสี่อย่างโน้นสี่อะไรเงี้ย ถ้าคุณคิดจะไปยึดติดแบบนั้นอ่ะ มันก็คงลำบากใช่ปะ มันอาจจะแบบคาดหวังเกินไปอ่ะมันอาจจะมีความคาดหวัง มันอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการเลย อารมณ์เนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิด แล้ววางมันเป็นอ่ะความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอค่ะความรักไม่ได้ทำร้ายใครแต่ส่วนใหญ่ความคิดของเราตัวเราความต้องการของเรานั่นแหละทำร้ายเราลองพิจารณาดูดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ